กับมื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
สองตัวนี่ละจ้ะ
สองตัวเป็นควายแม่ลูกเนาะ
จ้ะเป็นควายแม่ลูกจ้ะ ค่ำจ้ะท้องแต่ว่า ทับมาแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเป็นนั่น
ทับ ทับกับตัวใดครับ
เป็นควายฝูงจ้ะเพื่อนนั่นทับมาให้จ้ะ
ทับพอคุ้มฝูงเนาะ
จ้ะของเพื่อนนี่ก็จะเดือนละเฮ้ประมาณสี่เดือนนี่ละจ้ะสี่เดือนห้าเดือนจ้ะคุ้นจ้ะ
ครับประมาณสี่เดือนเนาะ คูณเนาะเป็น
จ้ะ
ความสูงแล้วเดี๋ยวครับ
คุ้นนี่ความสูง ร้อยสิบแปดจ้ะ เป็นนั่นเพื่อนว่าทับของไอ้ ลูกบักเบิ้มจ้ะ
ลูกเพิ่มพันล้านเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้เรามาพ้อกับคุณพี่ คุณพี่อหย่างครับ
สาจ้า
คุณพี่หยังเกาะ
สาจ้า
คุณพี่สา
จ้า
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านหินลอยเมยจ้า
บ้านหินร้อยเมยเนาะตำบล
จ้า
ตำบลดงบังคือตำบลอย่างเงี้ย
ตำบลดงบังจ้าอำเภอคอนสารจ้า
ครับ
จังหวัดชัยภูมิจ้า
กับมื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
สองตัวนี่ละจ้า
สองตัวเป็นควายแม่ลูกเนาะ
จ้าเป็นควายแม่ลูกจ้า
เอาเอาพ่อตัวแม่ก่อนตัวแม่แล้วชื่อว่าแม่อย่างครับ
ค่ำจ้ะไม่ค่ำจ้ะ
แม่ค่ำนี่ความสูงแล้ว
ความสูงอันร้อยยี่สิบหกจ้ะ
ร้อยยี่สิบหก
จ้ะ
ท้องแล้วเปลี่ยนยังไงครับท้อง
ท้องแต่ว่า ทับมาแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเป็นนั่น
ทับ ทับกับตัวใดครับ
เป็นควายฝูงจ้ะเพื่อนนั่นทับมาให้จ้ะ
ครับพอคุ้มฝูงเนาะ
จ้ะ
ได้ประมาณจากเดือนแล้วเยอะ
อันท้องเพื่อนนี่ก็จะเดือนละเฮ้ประมาณสี่เดือนนี่ละจ้ะสี่เดือนห้าเดือนจ้ะ
ครับประมาณสี่เดือนเนาะ แต่ว่ากับนมไข่อยู่
จ้ะ
มาเบิ่งเอาพี่น้อง บ่มีตำหนิอย่างตัวเนาะ
บ่จ้ะ
ตัวตัวลูกสาวบ้านนี่ตัวลูกสาวนี่ชื่อว่า
คุ้นจ้ะ
คุ้นเนาะเป็น
จ้ะ
ความสูงแล้วเดี๋ยวครับ
คุ้นนี่ความสูง ร้อยสิบแปดจ้ะ
ร้อยสิบแปด
จ้ะ ไว้ได้หกเดือนนี่แหละจ้ะลูกเพื่อนน่ะจ้ะ
กับกล้วยได้หกเดือนเนาะ เป็นเป็นสายใดเกาะ
เป็นนั่นเพื่อนว่าทับของไอ้ ลูกบักเบิ้มจ้ะ
ลูกเพิ่มพันล้านเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าใบเนี่ยไม่ได้ตาม
บ่จ้ะเพื่อนนั่นใบมันอยู่ไกลจ้ะเลยบ่ได้ไปเอาบ่ได้ตามจ้ะ
ครับ ตัวลูกใกล้สิซ้ำแม่แล้ว
จ้ะ
เพิ่งเอาเด้อพี่น้องเลย แม่ค่ำกับ ลูก แม่สาวน้อยคูณนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับมื้อนี้
อันประมาณสิบสี่จ้ะกะต่อได้จ้ะคันสนใจจ้ะ
แสนสี่
จ้ะต่อได้จ้ะ
ครับ ตัวแม่มันนี่ นมเรากับสงไข่เลยแหละพี่น้อง ลูกเราก็เป็นลูกเพิ่ม แต่ใบเราบ่ได้เอามา แสนสี่หมื่นตัวเนาะ
จ้า
ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
ศูนย์เก้าแปดจ้ะ
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
ห้าหนึ่งแปดเจ็ดจ้ะ
ห้าหนึ่งแปดเจ็ด
จ้ะ
พี่ยังก่อนล่ะ
อันสาจ้ะ
พี่สาครับ
จ้ะ
ติดต่อพี่สาได้ครับมันกับเป็นตะเลี่ยงอยู่ดอกพี่น้อง ซื้อสองได้สาม ลูกสาวเรา มาเบิ่งตัวจริงมาต่อรองกับเราได้ ครับกระสั้นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ